ทางโซเชียลทางไลฟ์สด YouTube อยู่เป็นประจำนะครับพี่น้องพูดตะข้ามถามข่าวถามข้าวถามวอดถามถึงอยู่ตลอดขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ครับหมอลำใจเกินร้อยมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ภายใต้ดีล่าสกินนะครับ พี่น้องคุณผู้ชมผู้ใดมีปัญหาเรื่องเส้นผมเรื่องหนังศีรษะนะวันนี้เรามีแชมพูสูตรของ เรื่องผมร่วง วันนี้ไปรับบอสเท่านั้นนะครับ ปกติสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้สามร้อยห้าสิบบาทสามขวด หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับแชมพูแก้ผมร่วงผมกระสีมีน้ำหนักเสร็จหนาคือบางคนอายุเพิ่มขึ้นผมเส้นเล็กลงบางลงและปัญหาหนักก็คือผมร่วงรักษารากผมและหนังศีรษะ นะครับแล้วก็ยังมีสูตรเคราตินนะครับ สำหรับราคาประหยัดลงมาอีกนะฮะขวดใหญ่ขวดปั๊มราคาสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้สูตรเคราตินนะครับสูตรเคราตินแก้ปัญหาเรื่องผมเสียที่เกิดจากการ ทำเคมีดัดผมยืดผมย้อมผมนะครับอยู่เป็นประจำทำเซตผมเป็นประจำอาเหตุเกิดว่าผมบอมี่นำนะนะครับผมแห้งเสียชี้ฟูนะไปใช้สูตรเคราตินนะครับวันนี้ขวดใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้หนึ่งเดือนไม่หมดราคาสองร้อยห้าสิบ และก็ครีมอาบน้ำดีราสกินของแอนอรดีนะครีมอาบน้ำผิวกระชับอาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณและกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะของแอนอรดีวันนี้มาเองนะฮะสามขวด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ ดีราสกินนะฮะ สามขวด หนึ่งพัน บาทหนึ่งขวดสามร้อยซื้อค้ากันกับแชมพูได้นะครับสามชิ้น หนึ่งพัน บาทซื้อค้ากันผสมกันกับแชมพูก็ได้เอาแชมพู ออร์แกนิกขวดหนึ่งที่มาน้ำสองขวดเป็นสามขวดก็หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะครับ และก็สินค้าน้องใหม่ของพวกเราในยาสีฟันสองสูตรสูตรที่หนึ่งสูตรสมุนไพรรักษาเหงือกและรากฟัน ระงับกลิ่นปากได้ตลอดทั้งวันนะครับสูตรที่สองสูตรฟลูออไรด์สำหรับฟันขาวนะฮะสำหรับฟันขาวที่นอกจากคราบหินปูนและระงับกลิ่นปากนะครับได้ตลอดทั้งวันอันนี้พิสูจน์จากผู้ใช้จริงนะครับ
ทีชัยมาเองทุกคนค่ะ
หนึ่งหลอดวันนี้สองร้อยบาทเท่านั้นแต่ถ้าสองหลอดสามร้อยห้านะครับจะซื้อคู่หนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับวันนี้พระเอกของเราเนี่ยน้องอาร์ตอัธชัยน้องไส้ของแอนอรดีประจำอยู่ที่บูธกิจกรรมบอสแคร์นะครับก็ให้บริการพี่น้องถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็น้องคณินศรีการนะครับน้องสาวของบอยศิริชัยรอพบปะพี่น้องอยู่บ่องหันนะครับเอาขอเสียงแน่พี่น้องไปเจอกันที่บูธบอสแคร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยจะมาเสียงแตกกัน
อยู่ทางพี่เด้อแม่อยู่ทางหลังพี่เด้อค่ะอยู่ด้านหลังเลยนะคะอยู่ฝั่งนี้โบกมือไวๆอยู่ที่แม่เห็นบอกูหน่อยแน่จังหน่อย
เห็นอยู่ตำแหน่งงอกไม่ฟังคนกันงอกมาก
อยู่ฝั่งเออโอ้เดี๋ยวมาเห็นพี่ออยได้บอ
แม่
ไกลหัวไปเลยเจีย
ก็เห็นไหมผู้บัดใจครับ
อยู่ด้านนี้นะคะเรามียาสีฟันนะคะยาสีฟันสูตรฟลูออไรด์นะคะสูตรฟันขาวค่ะเป็นยาสีฟันอย่างดีเลยนะคะระงับกลิ่นปากได้ดีนะคะ หนึ่งหลอดราคาสองร้อยบาทค่ะสองหลอดสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามารถ
เด็กจะแม่จ้า
คละกันได้กับสูตรสมุนไพรนะคะสูตรสมุนไพรแต่ราคาเดียวกันนะคะราคาหนึ่งหลอดสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะสูตรสมุนไพรรักษาเหงือกรักษารากฟันนะคะ
ครับ
คุ้มกินปากได้ดีที่สุดค่ะถ้าสนใจเดินมาที่บูธบอสแคร์ได้เลยนะคะ
กติกานะคะแค่เขียนชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะคะบีบใส่ในฝาของ เอ็ม ร้อยห้าสิบห้าทุ่มคืนนี้นะคะจะเจอกันนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะได้
เสียค่าที่ไม่เตะครับก็อย่าที่ต้องเหลือ นะครับต่อมานะครับพี่น้องครับกับคือแชมพูนะครับที่สูตรเคราตินและสูตรออร์แกนิกก็ดังคือบ่อยเป็นไทย
ตั้งอยู่ตรงนี้
ต่อไป
เลย